พัดม่วง 2,000 ไปดิแล้ว10แบบนี้ 32,000ท่านผู้ชม 70,000 ไปแล้ว คูณ22มาอีก 20,000 90,000 แสนแตกว่ะท่านผู้ชม แสนแตกเอาละสวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่ผมในที่หล่อนะครับผมนี่อยู่ในเกม Lucky Neko Neko นำโชคครับผมจากค่าย PG นะ เอ้ยเกมนี้ก็เกมยอดฮิตยอดฮอตอยู่ ทุน 5,000 นะวันนี้นะ bet 100ไปเลยคลิปนี้ทำไว้เพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามนะผมสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำระหว่างคู่นี้คูณ 6 ไปแล้ว scatter เฮ้ยเอ้าเข้านี่ว่า4ตัว มองนี้เป็นแมวเฉย เข้ารวดเร็วทันใจนะท่านผู้ชม bet 100ด้วยเอาวะ ไงหมุนแรกว่าวก่อนเก็บตัวคูณ แล้วยังไงซูชิสาหร่าย เจ ก็ไม่มีอะไร คูณมาอีก1เป็นคูณ8อีก5หมุน เก็บตัวคูณไปก่อนมาทีละ1เพื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ได้มา1,000เดียวเองอะ ปึ๊บ โอ้โห คูณ16จบเลยอะไรวะเนี่ยได้มา1,000เดียว เฮ้ยได้มา400นี่หว่า1,000มันรวมนอกนี่หว่า ปึ๊บ คูณเท่าไหร่คูณ6ปาบเข้าไป 1,200อุ้ยเอมาต่อเนื่อง720เราเปิดเทอร์โบไปดีวะตอนนี้กำไร 2,800 รวดเร็วมาก ปึ๊บ scatter อีกสักรอบอ้าวเราพูดถึง scatter อีกสักรอบก็มาจริงเฮ้ย รอบนี้ขอจ่ายหนักหน่อยแล้วกัน แถว2เปลี่ยนเป็นอะไรเป็นคิว ได้มาแถว2แบบนี้มีอะไรไหมมีซูชิแซลมอน แต่ตัวคูณไม่มาเลย คูณทีละ2ทีละ2เมาทีคูณ4 600อ้าว หมุนว่าวแล้วก็ตัวคูณก็ไม่มา อะไรวะเนี่ย อุ๊ย คูณ10คูณ10แล้วซูชิสาหร่าย พัดไหมเป็นซูชิสาหร่ายต่อเนื่องแต่ก็ไม่มีอะไร อะไรวะเฮ้ยแล้วมันโหลดอะไรวะเนี่ย2หมุนสุดท้ายโอ้โห scatter ละพันหรือยังไง 1,200ได้ไปช็อตนั้นช็อตเดียวด้วย ซื้อดีไหมวะ 7,500 ซื้อเลยแล้วกัน ปึ๊บ โยไปดิ10หมุน เอาเว้ย 7,500 คูณ8อุ้ย โอ้โหแม่งหมุนเบ้ารัวๆแล้วคิวมาแบบนี้ 1,200เอ้ย แถมตัวคูณมาอีก2คูณ10อุ้ยตัวคูณเพียบเลยแต่ไม่มีตัวแตกว่ะ คูณ18กับอีก5หมุน คิดว่าไง คูณ22อุ้ยโชว์สักทีเถอะอุ้ย คูณ30กับ3หมุน เดี๋ยวมึงให้แต่ตัวคูณเหรอเนี่ย2หมุนละ โอ้โหอะไรวะเนี่ยหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้าย เอ้ยคูณไป30แต่ไม่มีตัวแตกเลย แม่งเอ้ย เอาเลย scatter เข้าอีกรอบหนึ่ง5ตัวด้วย เฮ้ยขอละรอบนี้ จัดหนักๆให้ผมหน่อย มาแนวเมื่อกี้เลยเก็บแต่ตัวคูณ เอ้ยชีวิต คูณ10 200โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตัวคูณมาเต็มว่ะ โอ้ ไม่จ่ายเลยอ่ะ มันแปลกๆอ่ะ คูณ20แล้ว3หมุนสุดท้าย โอ้ยแมวไอ้เวนเอ้ย คูณ28 3,000จอดดีได้ ทุนคืนมาแล้ว ทุน 5,000 ผม กลับมาก่อน หมุนสุดท้ายขอโชว์หนักๆเพราะมันคูณ28ยังไง เฮ้ย กลับมา 5,000 6,900 กำไรมา 1,900 scatter แม่งก็มาอย่างบ่อยนะแต่มันไม่แจกว่ะ พัดม่วง ไปเราสองมา เก็บหอมรอมริบไปก่อน ซูชิแซลมอนสวยช็อตดี500ก็ยังดี scatter 3ตัว อะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็ลุ้นอีกหนึ่งมาเลยไหมมาต่อเนื่องไปดีท่านผู้ชม กำไร 2,300 เอ้ย2,000 2,800ดิ10หมุนนี้ถึงหมื่นเลยหรือเปล่า อะไรวะ scatter มันไม่ให้เลยอ่ะ หมุนสุดท้าย ตัวคงตัวคูณอะไรก็ไม่มา ชีวิต 1,200โอ้โห3หมุนสุดท้าย อะไรนะครับเนี่ย คูณ12ไม่มีจ่ายเลย จบ 2,300 เฮ้ยไงดีวะซื้อ scatter รอบสุดท้ายได้ไหม 7,500 ไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วจบ5ตัว12หมุน มันต้องได้อะไรดีๆแหละมันดูดีตั้งแต่ scatter 5ตัวแล้ว คูณมาอีก2เก็บไปก่อนเก็บตัวคูณไปก่อน ซูชิมาสาหร่ายซูชิสาหร่ายพูดอะไรของกู โอ้ย แม่งเหมือนจะแย่หรือเปล่าวะคูณ16กับอีก8หมุน วายสวย 2,000 ก็เอาแซลมอนต่อเนื่อง เยี่ยม500เองเหรอวะ แม่งเอ้ย 2,600 ก็ยังขาดทุนอยู่ เอา ออกไป มาหน่อย ซูชิสาหร่ายแบบนี้วาย ซูชิสาหร่ายต่อเนื่องวาย23เอาว่ะช็อตนี้ต้องได้ สวยงามท่านผู้ชม 5,000 สวยไปต่อเนื่อง กำไรแล้วที่เหลือคือกำไรแล้วสบายใจแล้วโอ้โหได้ไป 12,000แล้วได้ 4,000ช็อตนี้ยาวๆคูณ18มาอีกไหมโอ้โหได้โคมาด้วย 3,900 34,000ไปแล้วท่านผู้ชม กำไรตอนนี้ 31,000เอาวะ เอาวะสู้กันจนได้เว้ย ปั๊บเขาให้คูณ20คูณ20อีก5หมุน เจมา พัดม่วง 2,000 ไปดิแล้วสิแบบนี้ 32,000ท่านผู้ชม 70,000 ไปแล้ว คูณ22มาอีก 20,000 90,000 แสนแตกว่ะท่านผู้ชมแสนแตกว่ะแบบนี้ เฮ้ย 58,000แล้วอีกตั้ง4หมุน แสนแตกดิสวย ขออีก 7,000 เว้ย ถึงไหม ถึงไหมนะถึงแน่นอนแบบนี้ปาล์มเขาให้เอาจาก 3,000 นี่หว่า บ้าเอ้ยซูชิ แสนแตกท่านผู้ชม เฮ้ย เอาเว้ย มาโชะต่อเนื่อง 9,600 ไป แสนแตกท่านผู้ชมอีก2หมุน มีซูชิสาหร่ายไหมไม่มี หมุนสุดท้าย โหสบายใจว่ะ 100,000ท่านผู้ชมอุ้ย กำไร 110,000โดยประมาณเสียงหายไปแล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมไปแล้ว